สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 14 เมษายน 64 แนวโน้มราคาทองคำจะพุ่งหรือร่วงมาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ ปัจจัยต่อราคาทองคำครับ ซึ่งราคาทองร่วงเมื่อวานนี้ที่ระดับ 1,726 เหรียญ ค่าเงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 57 สตางค์ ส่วนค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 92.08 จุด ทำให้ราคาทองคำนั้นมีการปรับลดลงถึง 2 ครั้งถึง 200 บาทครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่ง รับซื้ออยู่ที่ 25,700 บาท ขายออกที่ 25,800 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 25,241 บาท และขายออกที่ 26,300 บาทครับ และช่วงดึก Gold Spot นั้นกลับพุ่งขึ้นมาที่ระดับ 1,726 เหรียญ หากเช้านี้อยู่ในระดับนี้ วันนี้ราคาทองนั้นอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาครับ แม้ความตึงเครียดระหว่างประเทศที่จะเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำ เมื่อไต้หวันระบุว่าจีนส่งเครื่องบินจำนวน 25 สำรวจถึงเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิด ลุกล้ำเข้ามายังเขตแสดงตนเพื่อการปกป้องกันภัยทางอากาศ ADIZ เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ทองคำถูกลดลง ความน่าสนใจลง เมื่อบิตคอยน์ทะยานขึ้นทำนิวไฮในวันที่ผ่านมา ก่อนที่ Coinbase Global Inc. ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ วันที่ 14 เมษายนก็คือวันนี้ครับ ซึ่งถือครั้งแรกที่บริษัทในธุรกิจดังกล่าวเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐ และเป็นสัญญาณบ่งชี้ความต้องการของนักลงทุนสำหรับบริษัทสตาร์ทอัพในอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัล นอกจากนี้ทองคำเผชิญแรงเทขายทำกำไร เนื่องจากบอนด์ยิลด์สหรัฐอเมริกาอายุ 10 ปี ดีดตัวขึ้นอย่างแรง แข็งแกร่งเข้าใกล้ระดับ 1.7% อีกครั้ง ขณะที่นักลงทุนรอจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา ในช่วงของดัชนีราคาผู้บริโภค CPI แนะนำติดตามสถานการณ์การเปิดเผยข้อมูลของเงินเฟ้อสหรัฐอย่างใกล้ชิดสำหรับมุมมองต่อราคาทองคำเน้นเก็งกำไรระยะสั้น หากราคาย่อลงตัวลงมาไม่หลุดบริเวณแนวรับที่ 1,717 เหรียญ จะเป็นจังหวะเข้าซื้อเก็งกำไร และทยอยขายทำกำไร เมื่อราคาทองคำไม่ผ่านโซน 1,744 ถึง 1,746 เหรียญครับ คำแนะนำมีแรงเทขายสลับเข้ามาเพิ่มขึ้น หากราคาทองไม่หลุดที่บริเวณ 1,717 เหรียญต่อออนซ์ จะมีโอกาสดีดตัวขึ้นมา ประเมินแนวต้านอยู่ที่ 1,744 ถึง 1,746 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ แต่หากหลุดแนวรับแรก และแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 1,700 ถึง 1,696 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ หรือหากมีข้อเสนอแนะ สามารถพูดคุยทักทายกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และเป็นกำลังใจให้กับทาง TEWAN CHANNEL ตลอดมาสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งช่วงเปิดตลาดครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ